สวัสดีค่ะ ชื่อนางปทุมวิเศษรำค่ะ มาจากกลุ่มสวนบริบูรณ์อำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ เอ่อ ที่สวนบริบูรณ์นะคะ เราก็ผลิตสินค้าหลายอย่างนะคะเอ่อมีแก่นตะวันสด ชาแก่นตะวัน ชาขิงค่ะ มีหลากหลายเป็นชาสมุนไพรนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะมานำเสนอเอ่อชาสามรสค่ะ ตัวนี้ได้สี่ดาวนะคะ ซึ่งชาสามรสจะประกอบด้วย ตะไคร้ ใบเตย แล้วก็หญ้าหวานค่ะ นะคะก็จะเป็นเป็นซองเยื่อกระดาษค่ะ เป็นซองแช่นะคะ มีทั้งหมดในนี้ก็จะมีอยู่ สามสิบ ซองชาค่ะ หนึ่งแพ็ค ราคา หนึ่งร้อย บาทนะคะ นอกจากนั้นก็สินค้าที่เป็นสี่ดาวอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็เป็นชาตะไคร้ เอ่อ ขอโทษที เอ่อ ชาใบ เอ่อ ชา ชาตะไคร้ใบเตยค่ะ ชาตะไคร้ใบเตยก็ประกอบด้วยตะไคร้กับใบเตยค่ะ ซึ่ง เอ่อ เป็นวัตถุดิบที่ เอ่อ ไม่มีสารเคมีนะคะ เราปลูกธรรมชาติค่ะ แล้วก็จะมี ชาตะไคร้หญ้าหวานค่ะ ชาตะไคร้หญ้าหวานก็ ตะไคร้เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ช่วยในการ เอ่อ ลด เขาเรียกอะไร ขับสารพิษนะคะ เหมาะสำหรับคนที่เป็นเกาต์นะคะ ก็จะช่วยช่วยเกาต์ได้ ช่วยแก้เกาต์ได้ค่ะ แล้วก็ เอ่อ ช่วยเกี่ยวกับลดไขมันในเรื่อง เอ่อ พวก คอเลสเตอรอล อะไรพวกนี้ได้อะค่ะ แล้วสำหรับใบเตยก็จะช่วย ช่วยบำรุงหัวใจอะค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะมีพวกตะไคร้ ตะไคร้ใบเตย แล้วก็ ตะไคร้ใบเตยหญ้าหวานค่ะ รสชาติก็จะต่างไปนะคะ ถ้ามีผสมหญ้าหวานก็จะทำให้รสชาติหวานขึ้นนะคะ ทานง่ายขึ้น แต่ถ้าใครที่ไม่ชอบรสหวานก็จะเป็นชาตะไคร้ใบเตยค่ะ เอ่อ สวนบริบูรณ์อำเภอเมืองบุรีรัมย์ฝากด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ